ก็รุ่นน้าเป็นอย่างนี้ไงเขาถึงคนต้องตีน้า
กูเป็นผู้ใหญ่กูไม่เคยยุ่งกับพวกมึงเลย
แล้วผมจะขี่ไม่ได้เหรอบ้านน้าขี่ถ้าน้ามองไม่ได้น้าเอาหัวเก็บเข้าไปในบ้านเลย
กูเป็นผู้ใหญ่กูสามไม่พูดอะไรนั่งอยู่ตรงนั้น
ผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่เขาไม่ทำนิสัยแบบนี้ไง
กูไอ้เนี่ย
ผู้ใหญ่เขาไม่ถือมีดออกมาอย่างนี้หรอครับ
เดี๋ยวกูฟันลงไปก็หาว่ากูแม่งนักเลงใหญ่
โอ้ ฟันแล้วทันลูกปืนมา
อะไรที่ส่งของเนี่ย
ก็จริงก็รุ่นน้าเป็นอย่างนี้ไงเขาถึงคนต้องตีน้า ถ้าน้าพูดดีๆอ้าวก็น้ามาน้าเป็นอย่างนี้ไง
ไอ้ว่ามึงยังพูดออกมาแล้วว่ามึงกวนส้นตีน กูเป็นผู้ใหญ่กูไม่เคยยุ่งกับพวกมึงเลยกูนั่งของกูเงียบๆนะขายของกูก็เงียบ
ใช่
ไม่เคยไปรับบ้านไหนด้วยไอ้เหี้ยไอ้ชิบหาย กูนะลูกค้ากูนะไปจอดบ้านใครกูเรียกกลับมาบ้านกูหมด
อืม อืม
แล้วพวกมึงทำแบบที่กูทำเปล่า
ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้เดิน
เด็ดมากกูเห็นไอ้บ้านนี้ก็วันหนึ่งไม่รู้กี่รอบไอ้บ้านนี่ก็เหมือนกัน
อ้าวเขาสั่งของของเขานะ ไม่เกี่ยวกันนะ
แล้วมาจอดทางกูอ่ะ
ผมเพิ่งมาจอดเนี่ย
กูเห็นมึงมองกูหลายวันแล้วแต่กูก็นั่งเฉยๆไม่ยุ่งกับพวกมึง
อ้าว มองบ้านผมอยู่ที่นี่บ้านคนผมคนบ้านที่นี่ซื้อบ้านที่นี่
กูไม่สนมึงเลยว่ามึง
แล้วทำไมอ่ะ
แต่ว่ามึงจะส่งของ
แล้วผมจะขี่ไม่ได้เหรอบ้านน้าขี่ถ้าน้ามองไม่ได้น้าเอาหัวเก็บเข้าไปในบ้านเลย จริง ถ้ามองหน้าคนมองหน้าไม่ได้
มึงส่งของนะกูเป็นผู้ใหญ่กูสามไม่พูดอะไรนั่งอยู่ตรงนั้น
ผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่เขาไม่ทำนิสัยแบบนี้ไง
กูไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยพวกมึงอะคนเมื่อกี้มึงยังพูดออกมาเลยว่าไอ้กูจะกวนส้นตีนไง
ไม่ใช่พี่ผมมาจอดรถดีๆพี่มาหาเรื่องผมเพื่อ
แล้วกูถามมึงว่ามึงส่งเอกสารบ้านไหนแล้วมึงบอกบ้านไหน
บ้านนู้นอ้าวผมก็ต้องจอดเลยเดินผม
แล้วมึงก็ไปจอดบ้านมันน่ะ
แล้วผมก็เดินหน่อยไม่ได้เหรอ
แล้วมึงจะเดินทำอะไรอ่ะ
เอ้า
หน้าบ้านมันเกะกะเปล่ามีรถหรือเปล่า ไอ้มึงอะกวนส้นตีนไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่พี่ไปถามใครก็ได้ไปเรียกใครไปถามไป
แม่มีมึงคันแล้วก็ไอ้คันสีเหลืองๆในอีกตัวเหมือนกันเลยแม่มาก็แกล้งมาแหมนี่แกล้งมาทำเป็นกดโทรศัพท์แล้วที่แม่งไม่มีเอกสาร
เอ้าก็เขาทำงาน
อะไรเลย
คนเขาทำงานพี่
ทำงาน
เอ้า
มึงตั้งใจ
เอ้า
เดี๋ยวกูฟันลงไปก็หาว่ากูแม่งนักเลงใหญ่
โอ้ ฟันแล้วทันลูกปืนมา
ตกลงไม่ใช่หรอกพวกมึงอะคนต้นตีนเดี๋ยวแหม่นี่เดี๋ยวแหม่นี่
เนี่ยผู้ใหญ่เขาไม่ถือมีดออกมาอย่างนี้หรอครับ
พวกมึงรู้อยู่แล้วแต่มึงก็แกล้งคนต้นตีนอย่างนั้นอะทุกวันเลย
แกล้งกวนอะไร ผมมาจอดเนี่ยผมยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ